เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่เกม แร็กนาร็อก ออนไลน์ วันนี้ผมก็มาตะลุยที่พีระมิดที่มอบนนะครับ มันรู้สึกมันตีช้าจังเลย ไปซื้อนี่ก่อน เร่ง เอ็น พี ซี ซื้อยาเร่ง ยาปั๊มที่มอบนนะครับวิธีเดินหาก็เดินขึ้นไปครับ ตรงไปเลยครับ เดินขึ้นไป ที่ผมไม่เดินตรงที่เห็นนี่ก็คือซิกแซกนะครับ เพื่อให้มันเดินไวขึ้นนะครับ ซิกแซก โอเค พอเดินขึ้นไปแล้วเราก็เดินลงล่างครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับ มันอยู่ไหนวะ อยู่ไหนเนี่ย ไม่ได้ลงนะครับ แค่เดินชมบรรยากาศในมอเฉยตอนนี้เวลเรายังไม่ถึงแล้วเรายังใช้เร่งเขียวไม่ได้นะครับ ใช้ได้แต่เร่งสีเหลืองครับ ก็อยากได้สักร้อยขวดก็ใส่ไปเลยครับ ก็ถ้ามีตังค์นะครับ ไปลุยต่อ เออ ลืมบอกครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่เวลสิบเอ็ดถึงเวลยี่สิบเอ็ดผมไม่ได้ถ่ายมาให้ดู เพราะว่าผมถ่ายมาแหละ แต่ว่ามันแหลกไง เลยเอามาให้ดูไม่ได้ แหลกมากๆเลย แต่เวลยี่สิบ เอ่อ เวลสิบเอ็ดถึงเวลยี่สิบเอ็ดผมไปเวลที่ตั๊กแตนมานะครับ ที่ล่างพอนเทล่า วิธีไปสำหรับคนไปไม่เป็นนะครับ ก็ไปที่เมืองพอนเทล่าครับ เดินลงล่างพอน พอเดินลงไปแมปล่างพอนแล้ว ข้างซ้ายจะเห็นจุดแดงอ่ะ อยู่สองจุดก็เข้าจุดไหนไปก็ได้ครับ ข้างซ้ายอ่ะ มันจะไปโผล่แมปตั๊กแตนเลยผมมีข้อแนะนำนะครับ การที่จะเวลที่แมปตั๊กแตนที่สบายที่สุดนะครับ หลังจากคุณเข้าวาร์ปไปแล้ว พอคุณเจอตั๊กแตน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัวนะครับ ก็ให้คุณยืนรอก่อนนะครับ ยืนรอสักประมาณ ห้าถึงสิบ วิก็ได้อะ ประมาณ ห้าถึงสิบ วินะครับ แล้วก็มันจะมี มันก็จะมีใครที่ไหนก็ไม่รู้ครับ เดินเข้ามาครับ แล้วก็ตีตั๊กแตนตายหมดเลยหลังจากที่มันตีตั๊กแตนตายหมดแล้วให้คุณกด Alternate E นะครับ แล้วกด Butterfly Wing กลับเซฟไปเลยครับ มันจะพูดทำไมวะเนี่ย โอเคครับ ตามชื่อคลิปนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง stat หรือว่า status ของนักดาบนะครับ ทั้งหมดสี่สายครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงสาย Mix ก่อนนะครับ สาย Mix เป็นสายที่ผมจะเล่น สาย Mix ที่ผมจะเล่นจะเอาไว้ใช้ war แล้วก็หาของนะครับ status จะเน้นไปที่ Strength แล้วก็ Vit นะครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็น AGI ครับ แล้วก็รองลงมาก็เป็น Dex นะครับ ส่วนที่เหลือก็ลง Luck นะครับ พูดง่ายๆก็ลงหมดเลย สายนี้ด้วยความที่มี Vit เยอะนะครับ เก้าสิบ อะไรประมาณนี้ ก็ทำให้ใน war นะครับ ไม่ติด stun แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าข้อเสียก็มีอยู่ ข้อเสียคือมี Dex ที่น้อยนะครับ จะตีพวกแอสพวกฮันสาย AGI ไม่โดนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีวิธีแก้อยู่นะครับ ถ้าคุณเป็นคนรวยของเล่นเยอะ ก็สามารถซื้อดาบสถานะนะครับ มาใช้ได้ ดาบสถานะต่อให้มันตีมิดมันก็ยังติดสถานะนะ อย่างเช่นดาบฟอส ดาบมึนอย่างเงี้ย ถ้าติดสถานะแล้วมันเป็นยังไงติดสถานะแล้วมันก็ค่าฟรีมันจะเหลือศูนย์ครับ เราก็สามารถเผด็จศึกโดยการสลับดาบโบได้เลยนะครับ เผื่อใครอ่ะเผื่อใครไม่รู้ ดาบสถานะเป็นยังไง ดาบสถานะก็คือดาบธรรมดาธรรมดา สามถึงสี่ รูที่เอามายัดการ์ดสถานะอย่างเช่น การ์ดมารีน่า การ์ดลูกหมู การ์ดไข่ดาว และการ์ดคนแบกโลงนะครับ และยิ่งถ้าทำ skill เสริมอย่าง skill กระโดดกระแทกของ Knight นะครับ โอ้โห มึงตายแน่ๆ เสร็จโจรละ เอ้ย เสร็จ Knight ละ โดนกระแทกรัวๆอัดกำแพงนี่หนีไม่รอดแน่นอน มาถึงสายต่อไปกันเลยครับ นั่นก็คือสายคิกับสาย AGI นะครับ สายนี้จะคล้ายๆกันจะเหมือนๆกัน แต่ว่าสายคิจะไม่ลง Dex เยอะ แต่ตัวแอดสายคิผมก็ไม่ลง Dex เลยนะครับ แต่ว่าไปเปลี่ยนไปลง Vit แทน สายคิจะเน้นไปที่ เอ เอส พี ดี แล้วก็ critical นะครับ เรียกได้ว่าเน้นตีไวแล้วก็คิแรงครับ สายคิและสาย AGI สองสายนี้จะไม่ใช้ skill เลยนะครับ ก็จะเดินตีธรรมดาทีละตัวแหละ และสายคิกับสาย AGI ด้วยความที่ไม่มี Vit เลยก็จะใช้ war ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะติด stun แล้วก็จะโดนตีตายครับ เพราะว่า Vit จะช่วยในเรื่องทำให้ไม่ติดสถานะ stun นะครับ ยิ่ง Vit เยอะยิ่งติด stun ได้ยาก แต่ว่าถ้าอยู่ในห้องเรียน อาจารย์ถามโจทย์ยากๆกับคุณแล้วคุณตอบไม่ได้ ทำให้คุณติด stun ไป สามสี่ วิ อันนี้แนะนำให้ไปลง Int แล้วก็ Luck นะครับ จะได้ฉลาดฉลาดและก็โชคดี status สาย AGI ก็จะเน้นไปที่ Strength แล้วก็ AGI นะครับ ที่เหลือก็ลง Dex หรือใครจะลง Vit ไปด้วยนิดหน่อยก็แล้วแต่ครับ ถ้าใครมีตังก็ซื้อหมวกงูมาใส่ก็จะได้เบิ้ลแรงๆนะครับ ส่วนสายคีก็ status เน้นไปที่ AGI แล้วก็ Luck ครับ แล้วก็ Strength ครับ ถ้า Strength ใช้แต้มอัพเก้าหรือมากกว่าขึ้นไปนะครับ ตอนลง Luck สามแต้มจะได้ เอ ที เค บวกหนึ่งนะครับ โอเคครับ ผ่านไปสามสายแล้วนะครับ ต่อไปสายที่สี่นะครับ สายสุดท้ายนั่นก็คือสายวิทย์ครับ แน่นอนว่าชื่อสายก็บอกอยู่แล้วนะครับ ว่าสายวิทย์แน่นอนว่า status ก็เน้นไปที่วิทย์แน่นอนครับ status สายนี้จะอัพ Strength Vit Dex นะครับ ก็เน้นไปที่ Strength แล้วก็ Vit นะครับ สายวิทย์จะตีแรงกว่าสาย Mix ที่ผมเล่นนิดหน่อยครับ แล้วก็จะมีความแม่นยำมากกว่าครับ เพราะว่าเอา stat ไปลง Dex ได้เยอะกว่านะครับ เพราะว่าไม่ลง AGI เลย แน่นอนครับว่าไม่ลง AGI ก็ต้องมีข้อเสียที่ตีช้าครับ ตีทีละตัวไม่ได้ต้องใช้ skill อย่างเดียวครับ ทำให้สายนี้เปลือง mana มากครับ เป็นสายของพวกคนรวยนะครับ แต่ว่าถ้าสายวิทย์เล่นหอกนะครับ มันจะโหดกับบอสมากๆเลย ชนเองฆ่าเองได้สบาย เพราะว่ามันมี skill หอกเบิ้ลครับ skill หอกเบิ้ลตามขนาดบอสเป็นขนาดใหญ่นะครับ โดนเบิ้ลฮิตสามเรียกได้ว่าเบิ้ลแรงกว่าฮันเลยทีเดียว ย้ำว่าเฉพาะสายหอกนะครับ โอเคครับ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ กับ status ของ Knight ทั้งสี่สาย จะเล่นสายไหนดีนั้นก็คิดกันเอาเองครับ บอกข้อดีข้อเสียไปหมดแล้วก็ตัดสินใจกันเอาเองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เวลยี่สิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อาจจะมีคนสงสัยว่าทำไมเวลยี่สิบถึงไม่ไปไม้แดงเลย ก็ต้องบอกก่อนว่าการเวลของผมจะเน้นที่เวลสบายแล้วก็ไม่เปลืองปั๊มนะครับ แล้วกูจะหาอะไร จะหาคาฟ้า ไม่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 ไปหา เอ็น พี ซี ก่อนดีกว่า จะได้ขายขยะ แล้วมันไปทางไหนวะเนี่ย ไม่ได้หลงนะครับ แค่เดินดื่มด่ำกับบรรยากาศในมอเฉยๆ โอเค เจอละ โอเคครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมีอะไรมาบอก มีอะไรมาแชร์ ก็ติดตามกันต่อไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ